ทหารราบที่ เจ็ด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และชุดดับไฟป่าแม่ตะไคร้ครับทำการลาดตระเวนป้องกันไฟป่าบริเวณบ้านแม่วองหมู่ที่ สี่ ตำบลออนเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ หลังตรวจพบไฟป่ากำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วและกำลังขยายเป็นวงกว้าง
อืม
จึงเข้าทำการดับไฟป่าและทำแนวกันไฟ เช่นเดียวกับที่ตำบลทานเหนืออำเภอแม่ออนครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษควบคุมไฟป่าอำเภอแม่ออนกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด กองพลทหารราบที่ เจ็ด ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้เข้าทำการดับไฟป่าและทำแนวกันไฟนะครับ เพื่อป้องกันการลุกลามของไฟป่ารวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่อีกด้วยครับ ไปที่ข่าวต่างประเทศนะครับ ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสของสหรัฐดิ่งทะลุ ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลครับ โดยลงไปอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ สิบแปด ปีก่อนที่จะกระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อย และปิดตลาดอยู่ที่ระดับ ยี่สิบจุดศูนย์เก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลครับ อันเป็นผลมาจากโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างรุนแรง จนทำให้รัฐบาลทั่วโลกนั้นได้มีการนำมาตรการต่างๆมาใช้นะครับ เช่นการเว้นระยะห่างทางสัง